สวัสดีค่ะพี่น้องนี่ก็คือป้าที่เฮาไปหว่านแหสะนาตาด้วยมาได้เลยค่ะเด้อสิมาเฮ็ดกินเว้นนำกันเลยสดฮ้อนๆพริกแกงเตรียมพร้อมแล้วต้มน้ำแล้วกำลังสิฟด
ผักชี
หอมผักชี
ต้นหอมเป
หอมเปรย์ ต้นหอม
ไผ่ตูไทย
แม่นใส่หญ้าหลายๆจะมันสิแซ่บ
จ้าอ๋อ
อือนี่แหละเฮ็ดคือต้มส้มเขียดอีมื่นนั่นแหละหากแต่อันนี้สิต้มใส่มดแดงนำมดแดงของท่านเป็นไข่อยู่ยังเป็นนางน้อยๆเป็นไข่น้อยอยู่ อันนี้บ่ได้เฮ็ดกินเบิดเลยนี่พี่น้องยังเหลืออยู่กาบางช็อตบางตอนก็สาวเจ้ยก็ตัดออก เพราะว่า
ยังหนึ่ง
เพราะว่ามี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโต้ยังหกโต้
ช็อตแหน่ บ่าววิทย์ก็จับได้คือกัน อันนี้โตที่ตาทองจับได้นี่คือเอามาต้มอันช็อตที่บ่าววิทย์บ่าววิทย์จับได้สาวเจ้ยตัดต่อผิดพลาดมันหายไปก็เลยบ่ได้เบิ่งตอนนั้นก็เลยคลิปสั้นแน่หน่อยหนึงบัดทีนี้มาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากกินนำกันมาเดือดยังต้มน้ำแล้วใกล้สิเดือดแล้วใส่สีไข่ลงไปแล้วใส่พริกแกงลงไปต้มหม้อใหญ่ๆพากันสดน้ำคักๆเลยอื้อเดือดแล้ว
จับใจไปยัง
เฮ้ยนั่น
เอาปิดฝา
บ่ปีก็บ่เป็นหยังหรอก
มาเดือดแล้วปลาแดกลงไป
เอาหอมใส่
หอมนัวเขาพออีกหนึ่งเมนูกับส้มตำฝีมือไอ้ขี้พ่นตัวเออ
จ้าส่งได้เด้อแม่บ่มา <laughs> ยังพี่เลย
ตาโดยคือ คือมืดอะแถะคือดำอะแถะ
คุณแนมไปกูไปเห็นกระดูกเลย
ได้อาบน้ำบ่
ตากูไล่ไล่เลย
ได้ถูสบู่บ่คันแล้วลวงมาเลยเด้อใส่หมดแดงบัดนี้
อืม
ยองๆนำแหน่มันออกไวๆ
อืมใส่ถุงหลาย
บ่สม
สิ
อืมหม้อบักอย่างใหญ่
แม่นมดแดงบ่เคยสมเนาะ
โอ้ยเบิ่ง
เอาออกก่อนอืมแซ่บ
เอื้อน มดแดงมดแดงบ่เคยสมเนาะเมื่อวานนี่โอ้ยอ้าวพอมาแล้ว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 ปุ้งปุ้งบัดนี้มันเปื่อยไปละพอหญ้าลงไปบัดนี้เพื่อหลายๆจุดไคลแม็กซ์อยู่ตรงนี้เอง
ที่เขาแล้วจะไปเข้าไปนอน
เปิดพระโอปาดมาเด้อพี่น้อง อากาศก็เริ่มร้อนแล้วบัดนี้กินแกงปลาฮ้อนๆอุ้ยปลาข้อใหญ่ปลาข้อใหญ่ปลาข้อน้อยของบ่าววิทย์เอาไว้ก่อนอุ้ย้
อุ ย
จองแกล้ม
จอดมอไซค์เขาก็ไปแซว
ปาดส้มตำปูดองมามาพี่น้องมาจะได้ตะโดยเลือดแจงนะ
อืม
หากมาหมักหากเลือดแจงหากว่า
เกี่ยวตกเห็น
มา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 พี่น้องครบทีมแล้วบัดนี้ กินข้าวต้มปลา
กินข้าวเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะมาเด้อกินข้าว
ขอด้วยพี่น้อง
สวัสดีครับ
ของป้าย
สวัสดีครับ
เอาพริกแนวใดวะพริกแนวนี้มึงลองมึง
เออ
บักพริกหวานตัวตะโดย
นะ
กิน
อืม
แม่
เจ็ดหน่วยก็บ่
ฮะ
แตน
แซ่บบ่เผ็ดดอก
นะ
อืม
นะ
เออคือเนาะ
อย่าเลือดนะ
เอาลูกเอาเอาลูกเอา
อืมต้มหมูผักเต็มอยู่
โอ้ย เอาพริกนั่นเอาพริกแนวอะไรวะ
จำก็กะปิจะมันแสบตะโดยนั่น
กินเจ็ดหน่วยก็บ่เผ็ด
กินแสบดีตัว
นี่แหละ ดอกพริกเขากินข้างครับเขาก็กินทั้งทีเลยมันบ่เผ็ด
กินกับหยังหรอ ฮะ โอ้ยกินก้อยเนื้อนะ โอ้
ห่อนห่อน อืมป้าคือตอนนี้เหรอวะ
อันนั้นมันมา สาธุ
เดี๋ยวตอน
โอ้สาธุ
อุ่นเด้
ป้ากูรุดเลยวะ
เขาก็รุดมือ
ตัวแต่หมอม
สวัสดีสวัสดีจ้า
โอ้ย ป้ากูกำลังสิเอาขึ้นมาขึ้นบ่โดนเลย
สวัสดีจ้า โอ้ยเอามือแท้พี่น้องเลย
โอ้ยน้ำเลือดเต็มมัน
อะไรโยม สาธุมาวะ
เอาถ้วยมาแน่
เอ็มโมโดยตัดผมกับ
เว้าผิดแล้วเอาถ้วยมาก่อน
โอ้ยตายกู
สาธุเนาะ
ว่าแต่กูเป็นมอม
เอาจานก็ได้จานบ่เท่าจานจานจาน
ได้
โอ้ยเมื่อย
ได้มอม
โอ้ย น้ำร้อนลวกปากเลย
ตั้งถ้วยอีก
โอ้ตายตาย โอ้ย
ที่ว่า
คอย
สวัสดีจ้า
คอยตกใจจนใจหายบาปเลยแหมเพราะว่ารักษาถูกผู้ใดวะ
ที่ว่าสวัสดีจ้า
ไม่ว่าแล้วเราต้องบอกเลยเห็นเราพนมมือแล้วรับตา
โอ้ยตายตาย
สาธุ เห็นเราบอกว่าเห็นอันนั้นเราว่าอันนั้นอันนี้เลยยังสาธุ
นี่แหละที่ได้เป็นบาทน้ำกันบ่ต้องใส่ช้อนกลางดอกที่ได้เสือน้ำกัน
มาเด้อนี่เขา
มาพญายรอด ต้มป้า อืม
อันนั้นเขาว่าเขากินมาแต่เฮือนเอายกเลยเอาเฮือนพี่ยกแล้วมันว่า เออ
ก็มีมาแดก
มาแดงตัวคงเสีย
เขาก้อยเนื้อเต็มอยู่ห่างก้อยบ่ห้ามกินดิบมันวะ
อืม
ผู้ใด
น้องนั่นเออเฮือนพี่ยก
กู้ผ้าให้แกได้นั่นน้องหันนั่น
แล้วโดยผ้าเฮ็ดจังได
อุตส่าห์มาลักตับหมูมา
บอกเขาไปต่างๆเขาบอกห้ามกินหรอก
อืมเขา
อืม
กินอยู่เมื่อ
เราต้องกินปลาดุกนะ
กิน
อืม
เอาปลาทอง หรือว่าสาธุอยู่เลย ปลาทองกินปลาดุกนะ
รับโทรศัพท์สาธุซะล่ะ
อืม
บอกว่าไปขุดดงอี
อ้าว
อืม
อืม
นี่ไม่ก่อนที่เห็นหน้า
ถือละแหละบัดนี้บ่สาธุดอก
จักหลุม จักหลุมจักหลุมปี เอาไว้โดนหลายข้าทุกดู อืม
เอาทุกคนยังเยอะปลาดุก
อืมงามสุดๆเลย
อืม
ห้ามคนพี่ไก่ มาพ้นระดาเนาะ
อืม คนคนละหลามีตัวใหญ่ๆเนาะ
สาธุ
เบิ้นบ่อนเดี๋ยวมัน
เด็ก
เอาบ่ผักอืม
บ่
อากาศขาวก็เต็มอยู่ บ่ได้เอามากับบ่เจียวติเนาะ
ให้ตอน
ความจริงผักหลายหลายพี่น้องเด้
ยายตักตอนเลยเด้อ
ตักเลย ต้มโลด
อืม โอ้ย
คนหมานอยู่พัง
ดูบ่พริกบ่ได้ดอกคน
ว่าจักว่าไม่ค่อยถือตัวใหญ่
ป้านที่สอง
อื่นบ้าน
แกที่แกแกแหลก
ใส่เสื้อกระแรงฮ้อน
แกแหลกหมาน
มันฮ้อนแห้งเอาโผดมื้อนี้ฮ้อนเนาะ
นี่วานบ่แตก
ไอ้
อืม
หวยคนแถวคนว่าวันแหดี
อืม วานหยังคน
มันเคยว่าแต่แหในสี่บ่
คนหมุนเตาวิวไว้น้ำแห เลอะ
อยู่ อยู่ผู้ใดใครหำมัน
นะ นี่ดิ จะปากจะปาก
ห่วย
อืม
จะปากยัง
ทางใดอีก
ถ้าเปลี่ยนถ้าหือออกนะ
อ๋อเขาออก
เอาออกเนาะ
ถ้ามาได้ไหนสี่มั้ย
นะ
บ้านเก่า
เต็มหมดเลย
มามาพี่น้องแสบๆน้ำกัน
อืม มาดูพี่น้องเด้อ ยายกับลงอื่น
อืม
<laughs> ยายมันเนี่ย ยายมันจะบ้าอยู่
ได้มาแต่สาธุ
เออ มาพี่น้องคุมโรงเรียนพี่น้องคุมอบตพี่น้องคุมหัวนอน
มาให้หมด
ก็ว่ากระบุงก็กินตาป่าอันนี้
คุมน้องคู่ไหม
นี่เด้อยายสิกินให้เบิ่งนี่
มันเนาะปลาคอใหญ่ตัวนี้
พริกจีพริกเผา
บ่พริกบ่เผ็ดเด้อจาน
อืม คล้ายๆพริกสเปนอืม
อย่างนี้พริก
ก็ก็เห็น
สามรสสามสี
อืมคล้ายๆพริกสเปนมันจะมีแบบ
นะ
ที่จะเป็นไหน
เห็น
มันยังไงอะนะ
ช่อง
แจ่วเจ็ดหน่วยก็บ่เผ็ดพี่น้อง
แม่น เอามาปิ้งจำกินกับกะปิแซ่บดี
ใส่อยู่ตั้งไงเอาเซี่ยวให้พอดู
ใส่เยอะหรือเรามาเพียงใส่มัน
นะ
จะมีหลายใส่เลย
นี่ไง ไปขอเลยตัว
กินได้แล้วมันสิหลาย
มากว่า
เอาให้แม่
โอ้ยเคยกินอยู่
มือค่อยๆมันสิพงมันสิพงเอาใส่ถ้วยแม่จะมันบ่พงลูก
มันไม่ยังแม่กระใจ
<laughs>
เนี่ยเขาเรียกว่าตอนเกรงใจ
กินแล้วก็เอาพริกผงอันนี้ใส่น้ำ
หุ่นเขาบ่ดี
สดได้อยู่
หมูก็ไปโดนหุ่น กินได้ง่ายๆไม่เหรออะไร
ตะท้องอิ่มบ่ล่ะตะท้อง
อืม
ลาบป้า
อืมคือบ่ทันย่อยอยู่
ใส่หมูแดงเนี่ยมันเสียบดีกว่าใส่บักนาว
เนาะแม่นอยู่
มันมีหมูแดง
กูว่ากูบ่ทันหิวได้ซั่น
นะ
อืม
ยาย
มื้อวานมื้อเฮากินบ่ายสอง
เออ
พี่ก็ยังไปกินปลากระเพรามาเลย
ปกติกินบ่ายสี่
อืม มื้อนี้กินเที่ยงตรงเป๊ะเลย
ตัวกระโดด
ตัวอย่างนี้ตัวอะไรอยู่แต่ตัวเนี่ย
ใส่หอมนะครับ
ผมใส่ข้าวคั่วมันแซ่บ
อืมเลยเสียเราเฮ็ด
น้ำมัน
ยังหน่อย
จังซั่นเลย
หอม
เลยนี่
สิบ่ลาบเอาเสียปนแล้วเลย
คนแล้วก็มาใส่ข้าวคั่วใส่น้ำ
อ่าไปเก็บหอมมา
อันนี้ข่อยเก็บมาแล้วข่อยเอาไว้เลยนะ มาเตือ
ข่อยไปเก็บมาแต่สวนแล้ว
ดูหลอกนั่นถือแนว
อิ่ม
ฮ้อน
เยอะ
เท่า
ๆกินเผ็ดๆฮ้อนๆพี่น้อง
ให้น้ำปลามันก็ได้
โอ้ยเป็นจะไหนตาด้วย
นี่
ฮ้อนบ่
มัน
มีรสเค็ม
อันนี้ตัวเขาจะเลิกสาธุเพิ่มมันบดปั๊บเลย
นะ
เออ ปกติมันสิแดดเด้
อืม
สาธุแล้วว่ะ บดเลย
ยังว่า
หยังอีก
ไม่หยัง สดบาดได้ออยออยออยบาดนั้น
กูบ่เห็นหอมพ่อกู
ผักจ้อยเหรอน่ะ
ก็ มันอยากออย
เอาแต่ท่องเขา
เด้อเอาครับ
ข้าวเหนียวอะนะ
มันหมดอีกแล้วก็มันอ่อย
อ่าเอาให้มัน
ขาปิด
พอแล้วผมอิ่มแล้วผมอิ่มแล้ว
ขาปิดกัน อันนี้
บ่มันนั่นมัน
โอ้ที่พังแล้วหรอน่ะ
กันเบกันหมด
มันเบกันเบิด
เออ
ของบ่เลย
มันก็สิแบ่งกันหมดตัว
บ่เห็น บ่ มันฟังนะมันแม่นของแท้นะ
เอาให้อันนั้นน้อยๆนี่มัน
คล้ายๆโนวาเลย
อืม มันหยอดปุกๆไข่บอตะด้วย
อู้เบิ่งว่าขนาดกรอบมันหลวมโตบ่เหมือนน่ะ
ว่า
วันนี้ ลงตัวเลย
เอาเขาเสียดายมัน
อืม เลย
มาเสือละน้อย
เบิ่งสิเจียวให้เบิ่งทุกคน
แจ่วเลยกู คันมีอันอื่นบ่แจ่ว
ต้องการกินเขาก็
มันซ้ายเนี่ยเลย ได้ยี่สิบ
บายสิวันหนึ่งให้เรา กูก็กินเขาเจ้า
เอาตัวนี้มาให้หยัง
บ่ได้เงี้ยใส่ให้พี่นั่ง
เอาเลยจะกิน
บ่ได้เงี้ยใส่ให้พี่นั่งเลย
มันเฮ็ดเองสิ
ทุกอย่าง
บ่ได้เงี้ยใส่ให้ บ่เสีย
มันเฮ็ดเองมัน
บ่เสียแล้ว
แต่ท้องมากินได้เนาะแตงโมเนาะ
มันนั่งมาท่านได้บ่ายอยู่
เอาตามกันเอา อืม
กูตักกิน
ป้านี่
มันนั่งมาท่านได้เห็น
เทื่อหลัง
บ่บ่
ตาโดย
ไม่ต้องจ่าย
ตาโดยกินแล้วถือถ้วยไปล่ะ
สวัสดีจ้า
สาธุจ้าไปช้า
บ๊ายบาย